ทักทายพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับช่องเจ๊เกียวสตอรี่ เอฟ ซี แฟนคลับวงหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร แฟนคลับน้องอาอายสกุณาพรที่น่ารักทุกท่านค่ะ มื้อแลงนี้อย่าลืมเด้อค่ะ พี่น้องชาวจังหวัดสมุทรปราการ อย่าลืมไปให้กำลังใจทีมงานเสียงวิหกนกพงศกรกันค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับตัวจริงก็คงสิรับทราบกันแล้วเนาะค่ะว่าเพิ่นแสดงอยู่จุดใดของสมุทรปราการ เอฟ ซี ชาวกลุ่มปิดก็อย่าลืมเข้าไปรอไปให้กำลังใจทีมงานเสียงวิหค ไปให้กำลังใจน้องอาอายสกุณาพรพ่อจ๋านกพงศกรกันค่ะ นอกจากสิมาแจ้งคิวงานให้ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านได้รับทราบแล้ว ก็อยากมาเว้าถึงพ่อจ๋านกพงศกร ทุกท่านก็คงสิได้เห็นแล้วจากคลิปของพ่อจ๋าที่เพิ่นได้ออกมาอัดคลิปชี้แจงหรือว่าอธิบาย แล้วก็เว้าให้ เอฟ ซี แฟนคลับบางท่านบางกลุ่มที่บ่เข้าใจเพิ่นนะคะ เรื่องของการที่เพิ่นดูแลเรื่องมาลัยของน้องค่ะ ที่จริงแล้วเรื่องมาลัยบ่น่าที่ไปยุ่งเกี่ยวกับเพิ่นนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องภายในของพ่อจ๋าลูกจ๋าหรือแม้แต่คุณย่าของเพิ่นนะคะ เพิ่นบริหารกันเองได้ค่ะ เพิ่นรู้ว่าเพิ่นต้องเฮ็ดจั่งใด เอฟ ซี แฟนคลับก็บ่ต้องไปก้าวก่ายเพิ่นหลายนะคะ คอยซัพพอร์ต คอยเป็นกำลังใจ คอยชมผลงานของเพิ่นสิดีกว่าค่ะ เพราะว่าพ่อจ๋าเพิ่นฮักน้องอาอายอยู่แล้วนะคะ เพิ่นให้อยู่แล้ว ตามที่เราได้เห็นทุกๆเวที ถ้า เอฟ ซี แฟนคลับได้เข้าไปในกลุ่มปิด เวลาช่วงที่น้องได้ออกมาหน้าเวที ทิปด้านหน้าเวทีสิเป็นของน้องค่ะ สำหรับพ่อจ๋า ขนาดว่าพ่อจ๋าได้ทิปจากแฟนคลับในช่วงนั้น พ่อจ๋าก็ยังใส่ถุงให้น้องเลยนะ บ่ได้ใส่ส่วนตัวของเพิ่นเลย ที่จริงแล้วเพิ่นเอาส่วนตัวเพิ่นก็ได้นะคะ เพราะช่วงนั้น เอฟ ซี แฟนคลับเต็มใจให้พ่อจ๋านะคะ แต่พ่อจ๋าก็ใส่กระเป๋าให้ลูกนะคะ หรือว่าใส่ถุงให้ลูกค่ะ ย้านน้องอาอายบ่ได้หลาย มีความเป็นห่วงลูกสาวหลายนะคะ เพิ่นเฮ็ดดีที่สุดแล้วค่ะ เฮาได้ติดตามมาตั้งแต่แรก เอฟ ซี แฟนคลับก็คงสิได้เห็นกัน ว่าพ่อจ๋าไปรับน้องมาด้วยความเป็นห่วงด้วยความฮัก พ่อจ๋าบ่ได้คาดหวังว่าน้องสิมาปัง มาดัง เอฟ ซี แฟนคลับสิได้ฮักหรือเมตตาน้องหลายขนาดนี้นะคะ ถือว่าเป็นอีหยังที่เกินคาดเลยค่ะ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี แฟนคลับ อย่าไปว่าพ่อจ๋านะคะ พ่อจ๋าเป็นผู้ให้ค่ะ นี่คือความจริงใจที่พ่อจ๋ามีให้น้อง และก็คอยดูแล ย้านน้องบ่ได้ อยากให้น้องได้ อยากให้น้องมีบ้านเป็นของตัวเอง อยากให้ปู่ย่าได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ เราก็ได้เห็นแล้วว่าปัจจุบันนี้ ทุกอย่างดีขึ้นค่ะ น้องก็ได้เดินตามฝัน และก็ได้มีความหวังที่สิมีอนาคตที่สวยงามขึ้นนะคะ ในมื้อข้างหน้าเราบ่ฮู้ดอกว่าสิเป็นแบบใดนะคะ แต่พ่อจ๋าเพิ่นก็เอาน้องมาดูแลช่วยเหลือทุกอย่าง แม้แต่การเรียนหรือว่าการอยู่การกิน คิดว่าพ่อจ๋าบ่ทิ้งน้องแน่นอนค่ะ และก็หวังว่าน้องอ๊ะอายก็คงสิฮักพ่อจ๋าแล้วก็สิอยู่กับพ่อจ๋าไปตลอดนะคะ เรื่องทิปหน้าเวทีถ้าพ่อจ๋าเพิ่นสิเอาเพิ่นก็เอาส่วนของเพิ่นก็บ่ผิดดอกนะคะพี่น้อง เพิ่นเป็นผู้พาหานะคะ ถ้าพ่อจ๋าบ่ให้โอกาสตรงนี้ น้องก็บ่มีโอกาสมาถึงจุดนี้ได้คือกันนะคะ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี แฟนคลับอย่าลืมในมื้อที่พ่อจ๋านกพงศกรได้ไปรับน้องมาดูแลนะคะ อย่าไปย้านพ่อจ๋าเอาเปรียบน้องค่ะพี่น้อง เฮาต้องมองด้วยใจที่ยุติธรรมนะคะ แล้วก็เห็นใจพ่อจ๋านำนะคะ มื้อหน้าเฮาบ่ฮู้ดอกค่ะว่าสิเป็นจั่งใดในอนาคตนะคะ แต่ณวันนี้พ่อจ๋าเพิ่นเฮ็ดดีที่สุดแล้ว และเพิ่นก็ฮักน้องอ๊ะอาย พี่น้องเห็นบ่ค่ะ เวลาขึ้นเวที เวลาสิลงเวทีพ่อจ๋าเพิ่นก็สิอุ้มน้องหรือว่าให้ลูกสาวหล่าขี่หลังจั่งซี้เนาะค่ะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยน้องอ๊ะอายเพิ่นใส่ส้นสูงพ่อจ๋าเพิ่นก็เป็นห่วงนะคะ อุ้มลูกลงเวทีจั่งซี้เนาะค่ะซึ่งเฮาก็เห็นแล้วก็รู้สึกดีต่อใจหลาย เบิ่งดูค่ะว่าเป็นตาฮักตาแพงขนาดใด เพราะฉะนั้นอย่าไปเว้าอิหยังให้เพิ่นต้องมีความแบบว่าขาดความมั่นใจในสิ่งที่เพิ่นเฮ็ดด้วยความที่เป็นธรรมชาติบ่แม่นว่าการเสแสร้งหรือว่าสร้างภาพนะคะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดด้วยความฮักความเป็นห่วงน้องอีหลีนะคะบ่แตกต่างกับ เอฟ ซี แฟนคลับส่วนหลายเลยนะคะที่ฮักน้องอ๊ะอายมีความฮักความหวังดี แต่ในความหวังดีนั้นก็ขอให้อยู่ในขอบเขตค่ะ อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเพิ่นเรื่องภายในนะคะ เพิ่นบริหารกันเองเพิ่นรู้ว่าเพิ่นต้องเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะเนาะใกล้แล้วค่ะใกล้น้องสิได้มีโอกาสมีบ้านเป็นของตัวเอง มีโอกาสสิมีที่มีทาง แล้วก็เป็นอิหยังที่เป็นความฝันที่น้องและก็ครอบครัวได้ฝันกันมาโดนแล้วนะคะ อีกบ่โดนน้องก็สิสมหวังถ้าพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ยังให้ความฮักความเมตตาเนาะค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ
เงินเฮ็ดให้ใจคนเปลี่ยนแต่บ่เปลี่ยนผมเด้อผมสิบอกให้ ผมอยู่ในวงการนี้มาสิบหกปีแล้ว ลูกก็คือลูก ลูกสาวสะกดคำว่าลูกสาว เขาบ่เป็นคนงานที่ผมต้องมาจ้าง มือละพันมือละห้าร้อยผมให้หลายกว่านั้นอีกตะคาแต่งหน้ากับมือละพันแล้ว จ้างให้ลูกนั่นนะเงินส่วนตัวพร้อมบ่ต้องห่วงการ support ชีวิตเขาตอนนี้จนใหญ่ คอยเก็บให้ลูกคอย โอนมาให้ผมก็เก็บให้ผมบ่เคยใส่ เด็ดขาดเลยผมบ่เคยใส่พงศกรมีแต่ให้ผมมักให้ผมมักสร้าง ผมมักซอยคน ผมบอกนี่คือนิสัยผมบ่ได้สร้างภาพ เงินลูกบ่เอา เอาแต่เงินเจ้าของที่ได้ มิฉะนั้น อยู่ซื่อๆคิดว่าผมสิเอาเปรียบลูก ผมสิเอาเปรียบครอบครัวน้องอายเศร้าคิด ผมบ่เคยเอาเปรียบไผผมมีแต่หาให้ คิดมือแรกที่เขาเข้ามา บาทเดียวเขาก็บ่ได้ถือมาให้ผมปล่อยเขาหา มีอยู่มีกินได้คู่มือนี่มันดีแล้วจะมาคิดอคติกับผมเรื่องนี้